สวัสดีครับ อยากจะเล่าเรื่องคุณวิเศษของพระคง ให้เพื่อนๆฟังนะครับ จากตำราของ ตรียัมปวายเล่มนี้นะครับ นะฮะ พระสกุลลำพูนเนี่ย นะครับตามตำนานนะ ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อประมาณปีพ.ศ. 1223 พระนางจามเทวีได้สร้างอาราม ขึ้น ประจำจตุรทิศ รอบพระนครหริภุญชัย แล้วก็ให้พระฤาษี นะทำการสร้าง พระบรรจุไว้ตามกุต่างๆ ปัจจุบันก็ 1,300 กว่าปีนะครับ ตอนนี้ จะอ่านนะครับ คุณวิเศษของพระคง นะเพราะเมื่อเช้านี้ได้คุยกับเพื่อนนนอ21เพื่อนโตง คุยกันว่า พระคงเป็นพระเก่า อายุเท่ากับพระรอดมหาวัน นะและศิลปะสวยงดงามใบโพเขาจะพริ้ว เพื่อนเห็นตามรูปนะครับ ปัจจุบันของเก๊มีมากมายนะครับหลายฝีมือนะ แต่สิ่งที่ทำไม่ได้ ก็คือธรรมชาติและความเก่า พระคงนี่เป็นพระที่ดูง่ายนะครับใบโพต้องพริ้ว มีเอกลักษณ์ที่ดูเยอะนะครับ เส้นสายลายแทงในตำหนิดูเยอะอันนี้ผมจะเล่าเรื่อง คุณวิเศษให้ฟังนะครับเรื่องที่หนึ่ง ขออ่านเลยนะครับ จากหนังสือของตรียัมปวายหน้า619เรื่องที่หนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยนามนายเต็ง จีนาสวัสดิ์ อายุขณะนั้น73ปี เมื่อปี 2457 ได้มีเรื่องตีรันฟันแทงกับนักเลงกลุ่มหนึ่ง ที่ตำบลสวนดอก ถนนตลาดเก่าจังหวัดลำปาง นะครับ ในกรณีที่นักเลงต่างถิ่นล้ำแดน ในสมัยนั้นยังมีการถือศักดิ์ศรี ของนักเลง ปรากฏว่านายเต็งถูกตีด้วยท่อนเหล็ก และไม้พองจนสลบ แต่ศีรษะไม่มีร่องรอย และร่างกายปราศจากบาดแผล เหตุที่นายเต็งมีความเหตุนี้ จึง นะเป็นเหตุที่นายเต็งเนี่ยมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระคงเป็นอันมาก และได้อาราธนาติดตัวไว้ไม่ได้ขาด นะครับเรื่องที่สอง นายมูลนะครับ เครือศรีรัตน์ เป็นเจ้าของร้านขายเครื่องเหล็ก อยู่ลำปาง เมื่อประมาณปี 2482 ได้เข้าไปทำไม้ ในป่าไม้ที่ป่าแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ ถูกสุนัขดุตัวหนึ่งกระโดดกัดน่องอย่างแรง แต่ไม่ปรากฏบาดแผลร่องรอยเขี้ยวสุนัขแม้แต่น้อย เพราะอำนาจพุทธคุณพระคงองค์หนึ่งที่อาราธนาติดตัว เรื่องที่สามในระหว่างสงครามมหาเอเชียบุรพา ประมาณปี 2486 นายจันตา นะ เหล่า สุยยะ กรรมกรรายวันผู้หนึ่งขณะที่ปฏิบัติงานอยู่ในสนามบิน ญี่ปุ่นแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง ได้มีเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตร จิกหัวลงโจมตีสนามบินนั้น กราดยิงด้วยปืนกล ตลอดไปทั่วสนามบิน ลูกกระสุนนัดหนึ่งถูกเข้าที่ท้ายทอย แต่ไม่เข้าเพียงแต่ท้ายทอยบวมเท่า ขนาดผลมะนาว ทั้งนี้เขามั่นใจว่าเป็นเพราะอำนาจพระพุทธคุณ ของพระคงที่อาราธนาอยู่ เป็นพระคงวรรณสี นะ สกุลสีแดง ครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะหาอ่านที่ โดน นะฮะ โดนเอาเรื่องนี้เลยครับ วันที่ เป็นวันหนึ่งในปี 2470 หลวงศรีสารบาล ได้ออกจากบ้าน พักเพื่อไปเยี่ยมมารดา ที่อยู่ใกล้ห้าง แบทแมน ในวงเล็บกรมประชาสัมพันธ์ในปัจจุบัน โดยอาราธนาพระคงเนื้อผงไปลานเผา องค์หนึ่งติดตัวไปด้วย ขณะเดินตามถนนรู้สึกว่าแปลกๆ 2-3 ครั้ง ตรงบริเวณข้อเท้าคล้ายมีมีด นะ คม กรีด จึงหยุดเอามือลูด ไปตามรอยพับของขากางเกงที่สวมอยู่เพื่อค้นหาสาเหตุ นิ้วมือไปสะดุดเข้ากับอะไรสิ่งหนึ่งโดยแรง เมื่อพิจารณาดูจึงเห็นเป็นเข็มเย็บผ้าเล่มหนึ่ง แต่ถูกนิ้วมือกระแทกเสียจนงอปรากฏว่า พิจารณาดูที่นิ้วมือปรากฏว่าเรียบร้อย ปกติดี จึงแน่ใจว่าเป็นคุณวิเศษของพระคง ดำองค์ที่อาราธนาติดตัวนั่นเอง ทำให้เกิดความคงกระพัน กลับมาถึงบ้านได้เล่าให้ภรรยาฟังจึงทราบว่าภรรยาได้ สอยตะเข็บกางเกงแต่ยังไม่เสร็จ จึงได้เอาเข็มกัดไว้ที่ชายกางเกง คุณไม่ทราบจึงนำไปสวมใส่ นะครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังต่อนะครับก่อนจบ ให้เพื่อนดูนะครับ อันนี้เป็นพระคงเขียวที่สวยมาก ของใครก็ไม่ทราบอยู่ในอินเทอร์เน็ต คงจะราคา เอื้อมไม่ถึงนะครับเจ้าของคงไม่ปล่อยให้เราแต่องค์นี้เป็นของผมนะครับ ของผม ผมได้มา 2-3 ปี ผมเล่นพระมา30 ปีเต็มๆตัวเลขนะครับคมๆ ผมไม่เคยมีพระผมไม่เคยเห็นพระคงไหนสวยเท่าองค์นี้อันนี้ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะครับ ในหนังสือของ อาจารย์ประจำโอรุณสวย นะแต่โพเขาไม่สวยเหมือนผมฟอร์มเขาไม่สวยเหมือนผมนะครับสวัสดีครับ